คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับคือชาวบ้านจากอำเภอลองจังหวัดแพร่นะครับกว่า สองร้อย คนที่ลุกตั้งแต่ตีสามเหมารถข้ามจังหวัดนะครับเพื่อมาเก็บเห็ดถอบหรือเห็ดเผาะในพื้นที่อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนครับถามว่าอย่างต้องมาเก็บไก่ขนาดนี้ก็เพราะว่าผืนป่าแถวนี้เนี่ยชาวบ้านบอกว่ามีเห็ดถอบออกจำนวนมากเลยนะครับเฉลี่ยคนหนึ่งเก็บได้วันละ เจ็ดถึงแปด ลิตร และราคาตอนนี้เนี่ยลิตรละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาททำให้ชาวบ้านเนี่ยยอมหารค่ารถคนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเหมากันมาจากจังหวัดแพร่เพราะว่าคุ้มทุนนะครับและมีกำไรตัวบางคนก็บอกว่ามาเก็บกับเพื่อนเนี่ยมาเก็บเอาม่วนครับเพราะอยู่บ้านใกล้มามีอย่างเงี้ยนะครับทำให้การเก็บเห็ดนะครับเป็นไปด้วยความคึกคักครับโอ้พอรอเห็ดตึงแกนใหญ่นะครับฮะขาวโจ๊ะโฟะครับ และบรรยากาศการค้าขายเห็ดถอบนะครับที่กาดแม่ทาซึ่งเป็นกาดขายของปลาชื่อดังนะครับพบว่าราคาเห็ดถอบเนี่ยเริ่มลดลงนะครับจากช่วงที่เห็ดถอบเริ่มออกใหม่ๆเนี่ยราคาจะอยู่ที่ลิตรละ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย บาทนะครับล่าสุดเนี่ยราคาขายจะลงมาอยู่ที่ลิตรละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่ำสุดเนี่ยเหลือเพียงลิตรละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับเนื่องจากเห็ดถอบเนี่ยเริ่มออกมานักในหลายพื้นที่นะครับและชาวบ้านเนี่ยได้กินกันไปพ่องแล้วนะครับทำให้ราคานั้นลดลงนั่นเองครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ CM LIVE TV ตัวนะครับ